แกตายแน่ นางลิชูโกะ นางกำลังหลับปุ๋ยเลยนะคะ มาดูว่าจะได้ผลหรือเปล่าปึ๊บ อุ้ย ทุกอย่าง มันเกิดขึ้น ไวมาก จนปองงค่ะ
Fail.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ แล้วก็อยู่กันในเกมยันเดเระ Demo เช่นเคยนะคะ แล้วก็อยู่กับภาคใหม่นะคะ เป็นภาคของแม่ยันจังนะคะ ก็คือนางเลียวบะนะคะ ผู้เป็นมารดาของยันจังนะจ๊ะ ก็วันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะปอก็จะมากำจัดหนามหัวใจคนที่คนที่เท่าไหร่วะ คนที่ห้านะคะสำหรับหนามหัวใจคนที่ห้านะคะ ก็ค่อนข้างจะกำจัดยากนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องทำให้ค่าความเชื่อใจเนี่ยมันมากขึ้นนะคะปอก็เลยเข้ามาแอบเล่นไว้ก่อนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเอาละค่ะก็ไปค่ะ รู้สึกว่าหนามหัวใจคนนี้นะคะ จะต้องตายโดยการโดนเราเนี่ยผลักตกน้ำตายนะคะ ก็คือจมน้ำตายค่ะทุกคนใช่แล้วจ้า <laughs> คือจะบอกว่าความยากเนี่ยทุกคนค่ะ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยิ่งสูงก็ยิ่งยากขึ้นนะคะ คนที่ห้าก็ค่อนข้างยากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าสิ่งที่มาขัดขวางเรานะคะ ก็คือเป็นคนอื่นนะคะ และนี่แหละค่ะคือหน้าตาของหนามหัวใจของเรานะคะ นางริชูโกะเธอคิดหรือว่าเธอจะรอดจากฉันไปได้นะคะ ไม่มีทางหรอกค่ะทุกคน ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องนะคะไล่ทำ quest นะคะ ให้ครบทุกคนเลยนะคะสำหรับคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อทำการไล่พวกเขาไปนะคะ ก็ปอเนี่ยได้นะคะทำ quest เนี่ยครบหมดทุกคนแล้วค่ะ ทุกคนค่ะคลิปเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องยาวเกินไปนะคะ ทุกคนและนี่นะคะก็คือผู้ชายที่แอบชอบหนามหัวใจนะคะ
I'm having trouble with one of my assignments.
ได้เลย
I hate that if you're willing to complete the assignment for me.
ก็คือว่าฉันเนี่ยจะมา
Really?
ทำ quest ให้เขาเหมือนกันนะคะ
You'll
รอฉันก่อนนะทุกคน โอเค โอเค นี่ เข้ามาเอาหนังสือใช่ไหม แล้วก็เอาไปให้นางค่ะทุกคน เออ โอเค คนไหนวะ คนนี้ปะ ไม่ใช่ คนนึง คนนี้ยังไงล่ะคะ ก็คือว่ามันจะมีคนนะคะ
Oh my
คอยเดินไปเดินมาตลอดเลยค่ะ ดูดิ เดินไปเดินมาตลอดเลยนะคะ ซึ่งปอเนี่ยจะต้องหาจังหวะในการกำจัดนางนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ทุกคน ใครที่จะเล่นแล้วก็จะมากำจัดหนามหัวใจคนที่ห้าเนี่ยก็คือต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะ ทุกคนก็แต่ว่าปอเนี่ยก็นั่นแหละค่ะ แอบเข้ามาเล่นไว้ก่อนแล้วเนาะ อืม นะคะ เพื่อไม่ให้มันดูแบบว่าน่าเบื่อเกินไปนะคะทุกคน คือพอเราเดินมาตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นคำสั่งสีแดงค่ะ ว่าให้เราเนี่ยกดผลักนางลงไปนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยยังกดตอนนี้ไม่ได้นะคะ เออ ดูสิคะ เห็นไหมว่ามีคนเดินไปเดินมาแล้วก็ผัดกันเนี่ยมาส่งขนมตลอดเลยนะคะ โอ้โห ก็ค่อนข้างยากนะคะ ทุกคน ปอคิดว่าถ้าปอฆ่าตอนนี้นะคะ น่าจะไม่ทันแล้วเนาะ ต้องค่อยมาฆ่าตอนพักกลางวันนะคะ เออ ทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือน่าจะไม่ทันแล้วนะคะ ไปค่ะ เราจะไปเข้าเรียนกันนะคะ เฮ้ย บอกเลยว่าฉันเนี่ยไม่แผ่วแน่นอนค่ะ ต่อให้มันจะยากแค่ไหนฉันก็ไม่หวั่นนะคะ เพื่อรุ่นพี่ค่ะ ฉันทำได้นะคะ <laughs> ฉันทำได้แน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นช่วงพักกลางวันแล้วเนาะ มาค่ะ ก็คือเราจะต้องมาติดตามนางนะคะ ทุกคนค่ะ นางน่าจะไปกินข้าวข้างล่างนะคะ ไปค่ะ เราจะไปเดินตามนางกันนะคะ ทุกคน ก็คือปอจะต้องรอให้นางกินข้าวเสร็จก่อนใช่ไหมอ่ะ ปอไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ หรือว่าอ่าจะต้องรอตอนเลิกเรียนหรือเปล่า มาดูกันนะคะ ทุกคนมาค่ะ มาเร่งเวลาค่ะ เร่งเวลารอนางกินข้าวเสร็จนะคะ เอ๊ะ หรือว่าเราเนี่ยจะไปฆ่านางตอนเช้าดีไหมอ่ะ เพราะว่าปอเนี่ยรู้สึกว่าตอนเช้านะคะ มันมีโอกาสฆ่านางเนี่ยได้เยอะกว่าตอนตอนนี้นะ เอาจริงๆ อันนี้คือไปไหนหรอ ไปเรียนใช่ไหม เธอจะไปไหนหรอ ริชูโกะ นางอยู่ข้างล่างนะคะ ทุกคนค่ะ อ๋อ นี่ไง เฮ้ย เอ้า นางไม่ได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่ว่านางมาที่ตรงไหนวะ เฮ้ย นางมาทำอะไรตรงนี้หรอ นางไปที่ข้างบนว่ะทุกคน เห็นไหม อ๋อ อย่าบอกนะคะว่านางเนี่ยมาเพื่อที่จะมาทำความสะอาดที่นี่หรือเปล่า อารมณ์คือมาทำเวรอะทุกคนเก็ตปะ เฮ้ย แกนี่มันช่างลีลาเหลือเกิน ฮึเดินชักช้าจริงเลยนะเธอเนี่ย เฮ้ย คือนางมานอนว่ะ นางมานอนว่ะทุกคนเห็นไหม ก็คือเราเนี่ยมาลองไล่เขาดูนะคะ ไปปะเฮ้ย ไปว่ะ ปอไล่เขาไปด้วยอ่ะ ต้องทำการนะคะ เคลียร์ทางค่ะ ออกไป ต้องรีบไล่นะคะ เดี๋ยวจะมีคนมาเพิ่มนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เห็นไหม ก็คือไล่ไปเลยจ้า ออกไป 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 อย่ามาขัดขวางฉันนะ ไม่งั้นเนี่ย จะหาว่าไม่เตือนนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย มารอฆ่านางกันดีกว่านะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้แหละค่ะทุกคน ไม่ได้หรอ She not sleep หรอ อ๋อ ปอรู้แล้วค่ะ ก็คือต้องให้นางเนี่ยหลับนะคะ เอิมมันขึ้นว่าเราเนี่ยผลักนางไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องรอให้นางหลับค่ะ แล้วคือนางเนี่ยไม่ยอมหลับนะคะ ทุกคน คิดว่าไง นางไม่ยอมหลับป้าทำไงดี แปลว่าเราเนี่ยฆ่านางตอนนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคน ทุกคนค่ะ คือปอเนี่ยผิดพลาดไปหน่อยนะคะ รู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องใช้ยากล่อมประสาทนะคะ เพื่อทำให้นางเนี่ยรู้สึกเพลียนะคะ แล้วก็นางเนี่ยจะได้หลับนะคะ ซึ่งปอเนี่ยจะต้องมาเอาเอิ่มยานะคะ ในห้องนี้ค่ะ ทุกคนค่ะเห็นไหมก็คือต้องมาขโมยนะคะ ทุกคนก็คืออันดับแรกเลยนะคะ ต้องเข้ามาขโมยของตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ห้องเอิ่มห้องชมรมนักแสดงนะคะ ที่ปอเคยทำไว้เนาะทุกคนค่ะ ก็คือเราเนี่ยจะมาคราฟของค่ะ เพื่อทำการนะคะ แงะค่ะ แงะตู้นะคะ เพื่อเอายาเนาะนี่ไงห้องนี้เลยนะคะ ก็ทำการคราฟไปเลยค่ะ เห็นไหมคราฟปึ๊บปึ๊บนี่ปึ๊บนะเห็นไหมเราก็ได้ของมาแล้วค่ะ คือของชิ้นนี้นะคะ เราเนี่ยเอามางัดได้หมดเลยนะคะ งัดตู้แล้วก็งัดประตูนะคะ คือแบบพิเศษมากค่ะ แล้วก็กลับไปที่ห้องพยาบาลนะคะ เพื่อไปขโมยยากล่อมประสาทนะจ๊ะ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เราให้นางเดินไปก่อนนะคะ ทุกคนเดินไปสิวะเดินไปได้แล้วโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราได้ยามาแล้วจ้าวู้แล้วก็เอายาเนี่ยไปใส่ในอาหารของเจ้าริซูโกะนะจ๊ะนี่เลยนี่เลยนางอยู่ห้องนี้นะคะโอเคแล้วก็ทำการใส่ยาค่ะไปในปิ่นโตของนางเลยนะคะ <laughs> เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เราอุ๊ยโอ้โหเดินชนหน่อยไม่ได้เลยนะไปค่ะตามนางไปนะคะแล้วก็มารอดูอาการของนางกันดีกว่าค่ะเหมือนว่านางเนี่ยเพิ่งจะลงมากินข้าวนะคะมาค่ะมารอดูว่านางเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะทุกคนคิดว่าน่าจะได้ผลนะคะเห็นไหมอุ๊ยนางมีอาการปวดหัวนะคะโอ๊ยฉันปวดหัวจังเลยนะโอ๊ยให้ตายเถอะโอ๊ยไปหาหมอดีกว่าโอเคเลยก็คือเดินตามนางไปเลยนะจ๊ะ <laughs> โอเคก็คือเราจะมารอนางที่ห้องนี้นะคะเพราะว่านางเนี่ยจะต้องมานอนนะจ๊ะทุกคนเร็วๆจ้าเธอปวดหัวหรอหืมเป็นอะไรหรอหรือว่าเธอเนี่ยเครียดที่รุ่นพี่เนี่ยเขาไม่รักกันหรือเปล่าโอเคค่ะนางก็มานอนที่เตียงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะทีนี้ก็ไปค่ะไปเร่งเวลากันค่ะทุกคนค่ะรอหลังเลิกเรียนเนาะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ทีนี้แหละแก แกตายแน่ นางลิชูโกะนะจ๊ะ แกตายแน่นอน เพราะว่าฉันน่ะได้ทำการเตรียมแผนไว้แล้วว่าแกจะต้องตาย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  <laughs> เออ มาสิเว้ย คือคิดว่าน่าจะได้ผลนะคะ ก็คือเราจะมาเร่งเวลากันนะคะทุกคน เออ ไป เร่งเวลาค่ะ หวังว่านางจะเดินมานะ ภาวนาค่ะ ภาวนา ภาวนาไปก่อน เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว วู้ฮู้ วู้ฮู้ เฮ้ย นางมาว่ะ นางมาจริงๆด้วยนะคะ โอ้โห แต่คือแบบอยู่กันหลายคนเลยอะ จะรอดไหมเนี่ย ฮะ ฉันจะรอดไหม มาดูว่านางเนี่ยจะหลับหรือเปล่านะคะ คิดว่าน่าจะหลับนะจ๊ะ อ่า นางหลับจริงๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก็เราจะมาเริ่มแผนการชั่วร้ายกันแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ ปอขอเริ่มจากการไล่คนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ช่วยไปไกลๆได้ไหม ไปออกไป ออกไปให้หมดเลย ก็คือไล่ทีละคนเลยนะคะทุกคน ทำตามปอได้เลยนะจ๊ะ ก็คือมันเป็น quest ที่เสี่ยงหน่อยอะแต่ว่าก็อาจจะคุ้มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อืม นางกำลังหลับปุ๋ยเลยนะคะ มาดูว่าจะได้ผลหรือเปล่า ปึ๊บ อุ้ย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก จนปองงค่ะ เอ้า แล้วคือนางหายไปเลยเหรอ เฮ้ย นั่นไง นางอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วก็ อุ้ย คือนาง คือนางตายแบบโดนเปเนี่ยทับอยู่นะคะ แล้วก็ทำให้นางเนี่ยขาดอากาศหายใจแล้วก็ตายไปเลยค่ะ โอ้โห ทุกคนมันแบบเป็นการฆ่าที่แบบโหดร้ายอะ บทจะง่ายก็คือง่ายไปเลยค่ะ จนปองงนะคะ ก็คือนางหัวใจคนที่ห้าของเราตายแล้วค่ะ ตายแล้ว ขำแป๊บ ฮ่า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 เป็นท่าขำที่แบบว่าน่ากลัวมาก เอาละค่ะ เราจะกลับบ้านกันนะคะ แล้วก็จะมารอดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะ ไปค่ะ โอ้โห มันง่ายจังเลยวะ ง่ายเกินไปหรือเปล่า อุ๊ย สวัสดีค่ะลุงพี่ค่ะ ลุงพี่คะ I love you นะคะลุงพี่ <laughs> ไปดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ
It's you trying to intimidate me?
<laughs> ทีนี้เนี่ยก็สบายสบายกลับบ้านกันดีกว่าจ้ะทุกคน โห พบคนตาย แต่ก็ไม่พบเจอหลักฐานอะไรเลยนะคะ <laughs> อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคะว้ายสมน้ำหน้ารุ่นพี่แกมันเจ้าชู้หลายใจ ฮือ ไปค่ะพักผ่อนนะคะอุ้ยชิวๆกับทุกคนค่ะจะมาข้ามกันเนาะเออข้ามไปเดือนใหม่เลยค่ะ ไปค่ะไปดูหน้าหนามหัวใจคนต่อไปกันดีกว่านะคะว่าจะสวยแค่ไหนนะคะและฉันก็มาถึงโรงเรียนแล้วน่ะอู้ นี่น่ะเหรอหนามหัวใจคนที่หกน่ะไม่รู้เซอู้ทุกคนเอาจริงๆป้าก็หน้าตาเนี่ยก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะคะก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยทุกคน <laughs> ทำเป็นลอยหน้าลอยตาไปเถอะ <laughs> ทุกคนค่ะก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะปอก็จะมากำจัดหนามหัวใจคนต่อไปให้ดูนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะบ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน